โอ้โห
ครอบครัวครับ
ไม่ชอบให้คุณทำอะไรเดิม
บ้านหลังที่2ของภูมิเลยครับ
Modern ไม่เพียงแต่เทคโนโลยีแต่ความคิดด้วยค่ะ
เพื่อนน่ารักมาก
Student engagement โอเค
ชิล
Harmonize the diversity ครับ แตกต่างแต่ลงตัว
Ramadrama แน่นอน
ค่ายรามาปณิธานครับ
พวกเราเนี่ยแหละฮะนักเรียนรามาทุกคนครับ
รามาโลดี้ ไม่มีชื่อใดจะเลอเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามา
อยากทำวิจัยได้ทำวิจัย
พี่หมอเจี๊ยบแล้วนาค่ะ
สันถึกแน่นอนอยู่แล้ว โอ้โหเฮ้สบู่หอมตาลูกไก่หอมได้ลูก โอ้โหเฮ้
สถานที่เรียนเพื่อนักเรียนออกแบบโดยนักเรียน
สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์
Facility ครบครันค่ะ
กว้างขวาง
รักฉุดใจนายฉุกเฉิน
เลือเป็ดครับ
ต้องบอกว่าห้องเลคเชอร์เนี่ยนั่งสบายมากเก้าอี้เนี่ยนุ่มแบบหลับไปเลย
มีที่เล่นกีฬาเยอะมากกอไก่ล้านตัว
อาจารย์ใจดีค่ะไม่กินหัว
หัวก้าวหน้าพาเราก้าวไกลครับ
เข้าถึงง่ายมาก เวลาทำอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ได้เลย
อาจารย์เป็นยังไงบ้างใช่ปะ เหมือนพ่อเหมือนแม่ค่ะ
e-lecture ค่ะ
ทั้งสองอย่างครับ
เรียนในห้องแน่นอน
เรียนในห้องโฟกัสง่ายกว่า
e-lecture ครับ เพราะ pace ในการเรียนของเราไม่เท่ากัน
ไปฟิตเนส
ไปราวค่ะ
ไปปีนผา
ชาบูค่ะหนูตั้งใจมากมันแบบชาบูค่ะ
ไปห้องสมุดรามา
ไป Open House ครับผม
แล้วเจอกันนะคะ